สวัสดีค่ะ FC ผู้น่ารักค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกล มาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้อย่าเบื่อกันนะคะ รักกันรักกัน ผัดกวางตุ้งใส่หมูนะคะ เริ่มมาปรุงกันนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะ ข้าวหุงร้อนๆราดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะกับข้าว มีต้มยำไก่นะคะ ต้มยำไก่ ไหมคะ เดี๋ยวตักขึ้นให้ดูนะคะ ใส่มะขาม มะขามเปียก โอ้ยควัน ค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ เอาอกไก่ มาต้มยำ อร่อยอย่างมากเลยวันนี้ อากาศก็ร้อนวันนี้ไม่มีฝนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ดูมะขามใส่ซะเยอะเลย ถ้าเย็นนี่เปรี้ยวแง่ๆ นี่แหละค่ะ ชีวิตตื่นมาต้องทำกับข้าว ทุกวัน กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ FC ผู้น่ารักทุกท่าน อยู่ประเทศ ทุกประเทศ คิดถึงทุกท่านนะคะ แวะมาเยี่ยมแล้วก็จะตามไปเยี่ยมที่บ้านนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ กระดูกมีหน่อยเดียวนอกนั้นมีแต่เนื้อ เนื้อล้วนๆนะคะ ค่ะ จะตักใส่ถุงให้แอดเอาไปทานที่ทำงาน ตักใส่ถุงให้คนละถุงละถุง เหลือก็เอาไว้ขายนะคะ FC มาช่วยซื้อหน่อยค่ะผู้น่ารักทุกท่าน ถุงละ20 20นะคะ งานไม่ได้ทำ ถ่าย YouTube ไปวันๆบางวันก็ไม่ได้ถ่าย เพราะไม่สบายไปฉีดวัคซีนมา ตอนไปฉีดคิดอยู่นั่นน่ะ กลัวจะเป็นนู่นเป็นนี่ พอฉีดแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรอะนะ คิดมากไปเอง ค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ